สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามารู้จักการแต่งประโยคในวิชาภาษาไทยกันนะคะ ได้ยินเสียงคุณครูไหมเอ่ย มาแล้วพร้อมแล้วเราไปดูการแต่งประโยคกันค่ะ การแต่งประโยคเนี่ยก็คือการที่เรานำคำสองคำขึ้นไปนำมาเรียงต่อกัน เพื่อให้แสดงให้รู้ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เราจะได้รู้ว่านั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมันจะมีส่วนประกอบก็คือมีประธานของประโยค ซึ่งประธานของประโยคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคน เป็นชื่อคนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวแทนก็ได้พ่อแม่พี่น้องอย่างนี้นะคะ หรือจะเป็นสัตว์ต่างๆนะ สัตว์ต่างๆ หรือเป็นสิ่งของก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประธานของประโยคนี้ก็คือคนสัตว์สิ่งของนั่นเอง ต่อไปคำกริยา กริยาก็คือเป็นสิ่งที่แสดงหลังจากประธานนั่นเอง อย่างเช่น ฉันวิ่ง อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าฉันกำลังฟังเพลง หรือน้องกำลังอ่านหนังสือ แม่กำลังอ่านหนังสือ ครูกำลังอ่านหนังสือ อย่างนี้เป็นคำกริยา เป็นกริยาก็คือเป็นการแสดงกริยาอาการนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาฝึกแต่งประโยคกันโดยมีคำประธานแล้วก็มีคำกริยานะ อย่างเช่นประธานเป็นชื่อคนใช่ไหมคะ เป็นชื่อมานี กริยาก็คือหัวเราะ หรืออาจจะไม่ใช่หัวเราะ เป็นกริยาที่ร้องไห้ก็ใช่ ยิ้มก็ใช่นะคะ เป็นกริยาอาการอย่างคุณครูยิ้ม อย่างนี้ก็ใช่นะคะ ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นสัตว์บ้างก็อย่างเช่นสุนัขเห่าอย่างเงี้ยนะ หรือไก่ขันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปทีนี้มีทั้ง3ส่วนเลยก็คือประธานกริยาแล้วก็กรรม อย่างเช่นข้าวหอมกินสับปะรด แมวกินปลาอย่างเงี้ยนะคะ ประธานก็คือข้าวหอมหรือว่าแมว กริยาก็คือกินนะคะ แล้วก็กรรมของประโยคก็คือสับปะรด ถ้าปลาแมวกินปลา ปลาก็เป็นกรรมของแมวนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาฝึกแต่งประโยคกัน อย่างเช่น ฉันอ่านหนังสือ คุณครูอ่านหนังสือ หรือนักเรียนอ่านหนังสืออย่างนี้นะคะ นี่คือการฝึกแต่งประโยคที่มีทั้งประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ทีนี้มีภาพมาให้นักเรียนลองฝึกแต่งประโยคสิคะ ภาพนี้เราจะแต่งว่าอย่างไรดี ถ้าแต่งได้แล้วก็ฝึกแต่งลงสมุดได้เลยนะคะ คนละ1ประโยค เดี๋ยววันอังคารหน้าเรามาเจอกันคุณครูจะให้แต่งประโยคให้คุณครูฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ